อยู่ มา
พี่แพรเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
แอบสนใจพี่ดีกว่าเนาะพี่หลอกกว่าตั้งเยอะ
ใหญ่
อ่าโอเคอ่ะตัดเค้กเล
ตัดเค้ก
ย
อ๋อ
อ่ะน้องวีตัดเค้กแล้วแบ่งเค้กละ
โอเค โอเค โอเค
ถ่ายจากนี่ไปนู่น
สงสัยวันนี้นอนน้อยนะคะ
ถ่ายจากถ่ายจากนี่ไปนู่น
Be careful
จับเลยจับเลยจับเลย
ไม่เอาไม่เอาหนูจับป๊า
ทำไมล่ะครับ
อ่ะอ่ะโอ้โหน้องโอ้โหร้องไห้เลยอ่ะอ่ะตัดเลยครับ
เดี๋ยวเค้กหล่น
ตัดเลย เนี่ยถัดหันอย่างเงี้ย
ตัดเค้ก
ป๊าป๊ามาไปยืนข้างหลังน้องวุ้นค่ะ
อ่าน้องวีมาอยู่ข้างหลังนี่มามาถ่ายรูปหน่อยเลย
ตัดเค้กแล้วค่ะ
อ่าน้องวีมาอยู่ข้างหลัง น้องวีมาอยู่นี่น้องวี น้องวี
ถ่ายหนังอยู่
น้องวี
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้
โอเค
ไม่ต้องถ่ายวิดีโอไม่ต้องกดเจ๊ถือไว้เฉย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ่าโอเค ถ่ายรูปหน่อยอ่ะยิ้ม
ปรากฏว่า
อ้าวเดี๋ยว